ก็ในวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามในตัวโปรไฟล์Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนเขาจะเป็นยังไงให้คุณผู้ชมที่สนใจลองมาดูแล้วทำตามกันไปได้เลย โดยวิธีขั้นตอนแรกก็ให้เราเดินเข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ smm.com แต่จะมีลิงก์ของเว็บไซต์แปะไว้ให้ก็สามารถที่จะให้กดเข้ามาใช้งานและทำการตามกันไปได้เลย และพอได้เข้ามากันได้แล้วในตัวเว็บไซต์แบบนี้เขาก็จะมีให้ได้กดลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่อาจจะเข้ามาใช้งานและไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เลย อ่ะหากเราได้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการสมัครสมาชิกกันไปได้ โดยการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail หรือว่าจะสามารถที่จะกรอกข้อมูลตามหัวข้อที่เขาได้กำหนดกันไว้แบบนี้แล้วก็สามารถที่จะเลือกทำการสมัครกันไปได้เนาะและถ้าหากว่าสมัครกันไปเสร็จแล้วหรือว่ามีบัญชีกันอยู่แล้วก็จะได้ย้อนกลับมาที่ตัวหน้าต่างของด้านนี้ แล้วก็กดลงชื่อใช้งานไปในตัวเว็บไซต์กันไปได้เลยเนาะก็จะประมาณนี้เลย แล้วทีนี้ก็ให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์เว็บไซต์เขาก็จะมีให้เราได้ลงชื่อ แล้วก็จะเอ้ยไม่ใช่ได้ลงชื่อเนาะเว็บไซต์หน้าตาแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะมีหมวดหมู่บริการให้เราได้มาเลือกใช้งานแล้วก็ทำการกันไปได้ มียอดเงินที่อยู่ตรงด้านบนนี้ให้กับเราสามารถที่จะเช็คกันเอาไว้เพื่อได้มาใช้งานทำการในจุดต่างๆตัวนี้กันไปได้เลยแล้วถ้าหากใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานในตัวของเว็บไซต์เป็นครั้งแรกไม่มียอดเงินก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ก็ไปก่อนได้เลยที่หน้าต่างการเติมเงิน โดยเราสามารถที่จะกดเข้ามาไปได้ที่หน้าต่างการเติมเงินเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้กับเรา สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการเติมเงินกันได้ แล้วก็จะสามารถจะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆเพียงแค่กดเข้าไปที่คำว่าช่องทาง เขาก็ได้มีช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้สี่ช่องทางสี่ช่องทางในการเติมเงินให้กับเราได้สามารถที่จะเลือก ไม่ว่าจะเป็นช่องทางจากสแกน QR Code TrueMoney Wallet Cryptocurrency หรือว่า Perfect Money หากพวกเรารู้จักและสะดวกช่องทางไหนก็เลือกกันไปและทำการเติมเงินกันไปได้เลย และถ้าเลือกเติมเงินไปได้แล้วมียอดจริงๆแล้วก็ให้กดย้อนกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันไปได้เลย อ่ะและทีนี้พอเราได้ย้อนกลับมากันได้แล้วที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เราก็มาทำการเลือกที่ตรงหัวข้อหมวดหมู่แล้วก็บริการตามที่ต้องการทำการกันได้เลยเนาะอย่างในวันนี้เราเป็นการเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามในตัวโปรไฟล์ Facebook ของเราเราก็มาทำการกดเข้าไปกันเลยที่ตัวหมวดหมู่แล้วก็ไปเลื่อนหาดูกันได้เลยเนาะในตัวหมวดหมู่ที่ต้องการจะทำการกันก็คือการเพิ่มผู้ติดตามอยู่ตรงไหน ก็อยู่อันแรกที่อยู่แล้วเราก็กดจีเข้าไปกันได้เลยพอเราเลือกกันได้แล้วได้ในตัวหมวดหมู่แบบนี้ก็มาเลือกกันต่อที่ตัวของบริการบริการจะขึ้นมาเป็นประมาณนี้เลยเราก็จะขอเลือกเป็นอันแรกก็ให้กดจีเข้าไปพอคุณผู้ชมเลือกกันได้แล้วได้ตัวหมวดหมู่แล้วก็บริการกันได้แล้วประมาณนี้ ทีนี้ให้กดย้อนกลับมาที่ตัวของตัวโปรไฟล์ Facebook ของเราเองเพื่อทำการกรอกลิงก์ พอเราได้ลิงก์ของตัวโปรไฟล์ Facebook กันมาแล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้ลิงก์มาวางได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม และทีนี้พอได้ใส่ตรงนี้แล้วจำนวนได้แล้วประมาณแบบนี้ทีนี้ก็ให้มากดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย แล้วพอได้สั่งซื้อกันไปได้แล้วแบบนี้ในคำสั่งซื้อเขาก็จะมีเป็นการขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้แบบนี้เนาะหรือว่าสั่งซื้อกันเสร็จแล้วและเราก็สามารถที่จะเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้ด้วยพอสั่งซื้อกันไปเสร็จแล้วโดยการกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้เนาะที่ตรงหน้าต่างประวัติการสั่งซื้อ อ่ะเพียงแค่กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างประวัติการของตัวเองเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันไปได้แบบง่ายๆโดยทำการเข้ามาดูกันแล้วเนาะเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้เลยในการแจ้งบอกตัวออเดอร์ว่าออเดอร์อยู่ในระหว่างไหน จะรอดำเนินการดำเนินการหรือว่าเสร็จสิ้นแล้วเราก็เข้ามาเช็คดูกันได้เลย หากขึ้นมาว่ารอดำเนินการหรือว่ารอกำลังดำเนินการอยู่เราก็ให้รอกันไปก่อนนะเนาะสักครู่ไม่ต้องใจร้อน แต่หากเข้ามาเช็คดูแล้วออเดอร์มีข้อผิดพลาดมีการยกเลิกหรือว่ามีปัญหาอะไรยังไงเราก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงหัวข้อด้านนี้ไปได้ที่คำว่าตั๋วเพียงแค่กดเข้ามาก็แล้วที่หน้าต่างคำว่าตั๋วตรงด้านนี้เขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ ให้กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อทำการแจ้งปัญหาหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันไปได้ โดยทำการเพียงแค่พิมพ์หัวข้อหรือว่าข้อความที่เราเกิดปัญหาหรือว่าอยากจะสอบถาม หรือว่าใครที่อยากจะแนบภาพไปก็เพียงแค่กดที่ตรงด้านล่างนี้แล้วก็แนบรูปภาพที่เราต้องการแต่อย่างตัวนี้ก็จะเป็นการแนบรูปภาพหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แล้ว อ่ะและถ้าหากว่าใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานกันแล้วรู้สึกสนใจว่าจะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนอื่นๆได้เข้ามาใช้งานทำตามดูด้วย ในตัวเว็บไซต์ยังมีหัวข้อตรงด้านนี้เป็นคำว่าแนะนำเพื่อนให้กับเรา สามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อมาทำการแนะนำให้กับคนอื่นๆได้เข้ามาทดลองใช้งานกันได้ด้วยเพียงแค่กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันแล้วก็ไปทำการคัดลอกนี้อยู่ตรงด้านบนนี้ไปส่งให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองเพื่อเพื่อนหรือคนรู้จักเขาได้กดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์ผ่านเว็บไซต์โดยตรงเพียงเท่านี้ยังจะเป็นการแนะนำให้เพื่อนได้เข้ามาทดลองใช้งานทำตามกันได้เลย อ่ะก็ที่ประมาณนี้นะสำหรับหัวข้อต่างๆในตัวเว็บไซต์แล้วก็เป็นการพาเข้ามาดูแล้วก็แนะนำคร่าวๆประมาณนี้เผื่อคุณผู้ชมเข้ามาดูกันแล้วสนใจหัวข้อยังไงก็จะได้เข้ามาใช้งานทำตามกันได้แบบง่ายๆเนาะเราก็จะแนะนำคร่าวๆประมาณนี้เลยก็ลองเข้ามาดูกันได้หรือหากใครที่อาจจะยังไม่สนใจหัวข้ออะไรยังไงหรืออยากจะดูยอดว่าสั่งซื้อกันไปแล้วจะเป็นยังไงก็ลองย้อนกลับมาดูกันได้เนาะด้วยตัวของโพสต์ว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงอย่างในตอนนี้ยอดผู้ติดตามผมเดิมเขาได้มาอยู่ที่12เราก็ลองนี้ได้จอดูกันไปได้นะว่าจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าไปถึงไหนกันบ้างแล้ว แล้วก็นี่เลยเนาะหลังจากที่ทำการเติมไปแล้วนั่งรอสักครู่ตอนนี้ยอดผู้ติดตามในตัวโปรไฟล์ Facebook ของเราเขาได้เพิ่งจะมาจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้ว ก็จากเมื่อกี้ของเดิมก็เลยอยู่ที่12แล้วเราก็สั่งซื้อกันไป100ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น112เป๊ะๆกันแล้วเนาะอ่ะก็ง่ายๆประมาณนี้กันเลยด้วยเนาะแล้วก็บวกกับของผู้ติดตามโดยก็จะเป็นจำโค้กับจำนวนที่สั่งซื้อกันไปแล้วเสร็จสิ้นประมาณนี้เลยหากใครที่เข้ามารับชมกันแล้วสนใจอยากที่จะเข้ามาทดลองใช้งานหรือสนใจหัวข้อเพิ่มเติมยังไงหากเข้ามาใช้งานกันแล้วก็สามารถที่จะทดลองและใช้งานทำตามไปได้เลยหรือหากเข้ามาใช้งานต่างๆกันไปแล้วแล้วอยากจะลองแนะนำเพื่อนก็อย่างที่บอกกันไปแล้วเนาะหรือถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดหรือว่ามีปัญหายังไงตัวเว็บไซต์ก็จะมีหัวข้อที่อยู่ตรงคำว่าตั๋วให้แจ้งปัญหากับแอดมินกันไปได้ และสำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วหากว่าเนี่ยอาจจะพูดตรงไหนผิดไปหรือว่าอาจจะพูดไม่รู้เรื่องยังไงก็ต้องขอโทษกันมาด้วย แต่ว่าหากใครที่ดูไปแล้วก็เข้าใจได้รุนจบถึงตอนนี้สำหรับในตอนนี้ก็ขอบคุณนะ